อาจจะลดเสียงก่อนเหมือนฟอร์เคยมีโทรศัพท์ตอนเด็กน้อยครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วครเนี้ยเหมือนมันมีเกมที่ฟอร์ชอบเล่นมากอยู่ในโทรศัพท์นั้นเสร็จปุ๊บน้องอ่ะมันเผลอกดลบไปพอมันฟอร์ก็ถามมันว่าลบไหมเองได้กดลบไหมไอฟิล์มอ่ะตอนเด็กน้อยฟอร์ก็ถามว่าได้กดลบไหมถามจร,จริงฟอร์ก็ดา่ามันถามว่าได้กดลบไหมอะไรเงี้ยเออก็ระด่าตอนนั้นเด็กน้อยอ่ะไม่รู้เรื่องฟอร์ก็ถามมันบอกว่ามันก็ไม่ บอกว่ามันมันบอกว่ามันไม่ได้กดลบฟัก็บอกว่าบอกมาตรงๆถ้าสมมุติว่ากดลบอ่ะจะไม่ได่ามันก็เลยว่าเออมันกดลบก็เลยจบเราจะรู้สึกว่ามันดีกว่าน้อทุกคนเวลาทําอะไรถ้าสมมุติว่าแบบถ้าเขาถามถ้าเรายอมรับความจริงอ่ะมันจะดีมากเลยนะจริงเราจะแบบเราจากที่เราโกรธอ่ะอย่างน้อยมันก็รู้สึกว่าเออเขาก็ยังจริงใจกับเราอะไรเงี้ย ทุกคนเคยเป็นมั้ยแต่ฟอดก็เป็นอย่างนั้นถ้าสมมติว่าบบฟอดทาอะไรผิดอ่างเงี้ยฟอดก็จะยอมรับไปเลยทุกวันนี้นะแต่ก่อนฟอดอาจจะเคยโกหกแม่เหมือนกันแม่นาแม่อะไรเงี้ยนู่นแม่เนื้อแต่ก่อนฟอดก็โกหกบ่อยมากพราแบบอาจจะแบบเอออยากไปเล่นที่โรงเรียนเงี้ยก็บอกแม่ไปทรงเรียนอะไรเงีย้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราทําอะไรมาแล้วเราพูดความจริงไปเลยมันจะแบบนี้เลยทุกคนลองทําดูนะอืม ถ้าเราถ้าเรายอมรับเลยอะไรเงี้ยมันจะแบบเขาก็อาจจะว่าอะไรเงี้ยแต่ก็แต่เราก็เออพูดความจริงไปเนาะอืมมันจะดีกว่ามากมากเลยนะท,นทุกคนลองทุกคนลองทําดูนะถ้าใครที่แบบยังอุ้ยครับถ้าใครที่ยังแบบเคยโกหกเคยอะไรอยู่อะไรเงี้ยฟอดพูดตรงๆนะถ้าเรายอมรับไปเลยมันจะมันจะแบบมันจะดีมากอะเขาคนที่ เราพูดความจริงไปอะไรเงี้ยเขาจะสบายใจเขาจะดีมากนะครับฝอดเคยเจอมากับตัวเรื่องแบบนี้ใช่เนาะดีเนาะมันจะแบบดีมากๆอ่ะฝอยเคยซื้อเสื้ออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ไม่ได้บอกแม่เป็นเสื้อยือดแต่ก่อนไม่ค่อยมีตังค์เยอะหรอกก็ซื้อมาร้อยหนึ่ง ก็แม่บอกแล้วเนี้ยกีตา้าก็ไปบอกบอกว่าฟอร์อะแอบซื้อเสื้อมาหนึง่งตัวอย่างเงี้ยแม่ก็ด่าเลยหลังจากนั้นมาก็แบบไม่ค่อยอยากโกหกเท่าไหร่ถ้าบอกแกได้ก็บอกตรงๆไปเลยให้มันจบมันจะได้ไม่ต้องค้างคาใจอะไรในใจเราใช่มีเรื่องอะไรอีกนะเมื่อกี้เาจะพูดเรื่องอะไรวะเมื่อกี้ฝอจะพูดเรื่องอะไรวะ,ะ,ะ,รวะลืมอีกแล้วสมอง ใช่นั่นแหละจะพูดเรื่องอะไรวะเออวันนั้นอะวันที่น้องมดอะขับรถวันที่ฝอไปคุยเรื่องงานบวชนี่แหละวันที่ฝอไปคุยเรื่องงานบวชใช่ไหมครับทุกคนแล้วทีนี้เหมือนมดอะมันก็เรียนโรงเรียนเอกชนเนาะน้องมดอ่ะแต่ว่า แม่อาดพูดตรงๆฝอก็ครอบครัวฝอก็ไม่ได้แบบรวยมากเนาะก็แบบพออยู่ได้นะครับถึงขั้นแบบไม่ได้รวยมากก็ให้น้องก็เรียนเอกชนเสร็จปุ๊บก็เรียนเอกชนทุกคนเข้าใจไหมฝอเคยฝอเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ฝอร,รู้สึกว่าอุ้ยแย่ yeah, มากเลยตัวเองรู้สึกแย่ yeah, มากพอโตขึ้นมาแล้วตัวเองฝอร,รู้สึกแย่ yeah, มากมันมีครั้งหนึ่งที่ฝอรเรียนอยู่เรียนอยู่บ้านนอกนี่แหละแล้วฝอก็ไม่ใส่ใจเรื่องอะไรหรอกไม่ได้ใส่ใจว่าแบบ ไม่ได้ใส่ใจว่าอุ้ยฝอดจะต้องแบบใส่เสื้อผ้าแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยนั่นแหละก็แต่พอไปเรียนโรงเรียนที่แบบในเมืองอะไรเงี้ยฝอดก็ไม่ได้อะไรมากนะฝอดก็อยู่คนเดียวได้แต่พอพออยู่ในสังคมในเมืองอ่ะอันนี้เจอด้วยตัวเองแบบเพื่อนอะ่ะเขาเป็นลูกคุณหนูคุณนายใช่ปะอู้ไม่อยากเล่าไม่ต้องเล่าดีกว่าแต่มันก็มันก็ฝังใจเราเนาะเรื่อง เนมันก็ฝังใจเรามันก็เลยทําให้ฟอดแบบสู้มาจนถึงทุกวันเนี่ยแบบอยากทําอะไรให้มีนู่นมีนี่เป็นของตัวเองอืมก็คือฟอไปเรียนที่โรงเรียนที่ตอนตอนฟอดอยู่มัดไอ้ปถมอ่ะฟอก็ไม่จะต้องการจะมีนู่นมีนี่ใช่ไหมทุกคนมันก็แบบเอออยู่ได้ด้วย พ่อแม่แค่อยู่กับแม่กับยายก็อยู่ได้แล้วแต่พอโตมา,เรา,มาเ,มมเราไปอยู่ในเมืองใช่ไหมเราไปอยู่ในเมืองเสร็จปุ๊บคนเขาก็เป็นลูกคุณหนูคุณนายอย่างเงี้ยฝอก็ไม่ค่อยมีเหมือนเขาฟอก็ไม่ได้ซีเรียสน,นะแต่มีครั้งหนึ่งที่เพื่อนเคยพูดว่าแบบเคยเคยพูดพเคยพูดว่าฟอร์ว่าแบบว่าเอยทําไมขับรถทําไมพ่อขับรถ,บรถเรืนี้มาส่งละ่ะเป็นรถแบบกระบะอะไรเงี้ยอุ้ยเขามาเแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าต่อเดี๋ยวมาเล่าต่อแป๊บนึงไปเอาของก่อน ฝากด้วยนะครับฉันต้อง ได้เข้ามาแล้วทุกคนฝนดลงได้ยังนี่เราต่อเหรอได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวฝนไปจัดการน,นะ กินโชว์เลยอยูจะกินโชว์เ,เหรอฝันจะกินแซ่บไงมันจะแบบอกินแซ่บเพราะมันเป็นแบบกุ้งด้วยอะไรด้วยแบ่งคนอื่นแซ่บก่อนน้องฝรั่มีพี่น้องกี่คนคะสองคนต่อบไหมจบไหมเนาะอ่ะานฝรั่เล่าแบบสรุปสรุป สรุปสรุปก็คือนั่นแหละเพื่อนก็นเพื่อน,นลูกคุณหนูลูกคุณนายอะ่ะเขาก็พูดว่าเอยทำไมพ่อขับรถวันนี้มาส่งอ่ะอย่างเงี้ยนเะออฝนก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเออพอมาอยู่ในเมืองแล้วมันมันบีบบังคับให้เราต้องแบบอยากมีอยากได้อย่างเงี้ยใช่มันก็เลยแบบก็เลยรู้สึกว่าแบบตอนนั้นนะความรู้สึกตอนนั้นก็แบบเออก็มันไม่มีอะ่ะก็มันมีแค่นั้นอะ่ะก็อยากให้ อยากให้มีอยากให้พ่อแม่ไม่มีอะไรอตอนนั้นเนาะให้โคตรรู้สึกเสียใจเลยพอโตมาคิดยนทำไมคิดแบบนั้นวนะจริงนะแล้วฝอก็อยากมีอะทั้งนั้ที่แบบตัวเองก็ไม่ได้มีอย่างเงี้ยอืมถูกป้าเก็บไว้เป็นแนวผักดันจริงนะแต่ว่ารู้สึกแบบถ้า อือแล้วเขาก็แล้วมันก็รู้สึกแบบเสียใจนะพอโตมาถ้าเราถ้าเราเป็นเด็กแล้วเราคิดแบบนั้นนะพ่อพ่อแม่จะคิดยังไงเนาะก <_ S 1> ็เพือพ่อนก็เพือพ่อนเซลอะใช่แล้วตอนนั้นก็เราก็แบบอาพูดตรงๆเนาะตอนนั้นเราก็อายนะที่แบบเพื่อนทักอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเพิ่งเป็นเด็กใหม่ด้วยเพิ่งย้ายเข้าไปเข้าไปเด็กใหม่ตอนนั้นเอก็มึนๆน,นิดน,นึง ทุกวันจริงแล้วแบบพอโตมารู้สึกแบบก็แบบเนี้ยชีวิตก็เป็นแบบเนี้ยก็ไม่ต้องอายอะไรไหมจริงนะอยู่กับอยู่กับก็แค่แบบอยู่แบบไหนก็แบบนั้นแหละจริงแต่ตอนนี้โคตรภูมิใจเลยนะครับจริงมันเหมือนในละครเลยเนาะแต่มันคือเรื่องจริง จริงนะแล้วฟอก็เลยสอนเออฟอก็เลยวันนั้นกลับมาจากบ้านแล้วฟอก็นั่งกับมดฟอก็เลยสอนมดว่ามดไม่ต้องถ้าสมมติว่าเห็นคนอื่นเออฟอก็สอนน้องอะ่ะฟอก็แบบฟอก็รู้อยู่ว่าแบบเออบางทีบางทีงทมดมันอยากได้อะไรใช่ไหมฟอก็คือแบบบางทีถ้ามดอยากได้อะไรจริงอะ่ะมดจะบอกต้องบอกฟอนะไม่ต้องไปอิจฉาว่าเห็นคนอื่นอยากได้ เห็นคนอื่นมีเห็นคนอื่นได้ไม่ต้องไปอิจฉาเขาว่าทําไมแบบพ่อแม่เราไม่ซื้อให้บ้างทําไมเราถึงไม่มีบ้างฟอฟอ็เลยสอนน้องแบบนี้ว่าเออถ้ามันไม่มีอะเราก็ต้องขยันมุดเพราะว่าอนาคตอะโตไปก็ไม่มีใครอยู่กับเราหรอกพ่อแม่อาจจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอกฟอดก็ไม่ได้อยู่กับมดตลอดหรอกมดก็ต้องหาด้วยตัวเองให้ได้ฟอตก็เลยบอกน้องแบบนี้ว่าเราไม่ต้องอิจฉาถ้าถ้าสมมติว่ามดจําเป็นอยากได้จริงจริงก็บอกฟอแต่ถ้า เห็นเขาได้แล้วเราไม่มีอ่ะไม่ต้องไปอิจฉาเขาฟะบอกแบบนี้อือฟะก็เลยสอนน้องเอานี้เพราะเพราะว่าตอนเด็กฝดเคยแบบเออเคยเห็นเพื่อนได้แล้วฟอไม่ได้ไงใช่ก็ก็จริงไหมล่ะทุกคนตอนตอนแต่ก่อนตอนนี้ฟดพอหาเงินได้อยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะแต่ถ้าพอจะซื้อของให้น้องได้อยู่ใช่เราก็กลัวน้องแบบไม่มีอะไรเงี้ยเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละครับ ซึ้งเนาะตอนเด็กอะ่ะชีวิตแบบตอนเด็กอะ่ะพอโตมาตอนนี้ก็อยากกลับไปเป็นเด็กไหมใช่ครับฝ่บอกน้องวันนี้ครับว่าฝ่ายเคยผ่านมาด้วยตัวเองอืมจริงๆฝ่าเป็นคนแบบเซนส t ทีฟมากเลยนะไม่อยากพูดเลยอืม ฝอจะไปกินข้าวแล้วทุกคนฝอไม่ไม่ใช่นะที่ฝอจะลงไลฟ์เพราะว่าเวลากินข้าวอ่ะฝอจะดูรายการอะไรกินกินเนี้ยใช่ฝอหน้ารักขึ้นจริงๆฝอเป็นคนน่ารักอยู่แล้วแต่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาฝอฝออาจจะไม่น่ารักอาจจะทำให้คนเห็นว่าฝอไม่น่ารัก แต่จริงๆคนน่ารักมากที่สุดในโลกก็นั่นแหละครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะขึ้นมาใหม่พี่แพที่ไปไหมต้องไปอยู่แล้วครับแต่ขึ้นเสาอ่ะไม่ได้ไปครับอายตัวเองแล้วหนึ่งอืม